แล้วก็กราบนมัสการพระอาจารย์ แล้วก็สวัสดีเพื่อนโยคีทุกๆท่านนะคะ ดิฉันชื่อพัชรินทร์วรรณพัฒน์ มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเจริญราษฎร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่3จาก การนั่งนานที่สุดก็คือครั้งนี้คือสะสมมาเดือนละ1 ชั่วโมง3 เดือนได้3 ชั่วโมงพอดี ก็ พูดถึงอาการเจ็บปวดแค่นั่งชั่วโมงแรก สิ่งที่มาก่อนคืออาการเหน็บชาที่ขา ยังไม่ทันได้ถึงครึ่งชั่วโมงดีเลยมันโจมตีซะแล้ว เราก็ชาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันชาหมดมันก็คงจะมึนไม่มีความรู้สึกแล้วเราก็นั่งยุบหนอพองหนอไปเรื่อยๆโอเคผ่านชั่วโมงแรกไปด้วยอาการเหน็บที่หายไปแล้วก็รู้สึกเย็นสบายเหมือนคงนั่งได้เรื่อยๆ แต่พอชั่วโมงที่2มันไม่ใช่เหน็บทีนี้มันเป็นอาการปวด แล้วมันก็ปวดมาเป็นทีละรอก เข้ามาบางครั้งก็เป็นที่หน้าแข้งบางครั้งก็เป็นที่หัวเข่า ครั้งก็เป็นที่น่อง เราก็กำหนดไปเรื่อยๆมันก็หาย พอเรากำหนดว่าเจ็บหนอมันก็หายไปก็ ไปเรื่อยๆได้ที ละอย่างก็นั่งได้แล้วก็หายปวดแล้วก็รู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่พอ หมดชั่วโมงที่3คราวนี้มันมาทั้งหมดเลยอะ มันไม่ได้มาทีละข้างแล้วมันไม่ได้มาทีละที่มันโจมตีทั้งหมดทั้งขาเลยทั้งสองขาแล้วก็เข้าหัวใจด้วย ก็เลยไม่ไหวเลยต้องออก